ก็เป็นแผนเก่าแก่นะครับผม ส่วนใหญ่ก็เป็นแบบ ganker ganking นะครับผม ไม่ค่อยเห็นใครเล่นมานานละ มาตั้งแต่ไวกอสใน ปี สองพันแปด มั้ง ตอนนี้ปี สองพัน เท่าไหร่แล้วโอ้ สิบกว่าปีแล้วอะ ไวกอสจะเล่นถ้าเป็น .A ก็จะเป็นอะไรนะ Queen of Pain นะครับผม เล่นเป็นสายแบบไม่มีใครคาดคิดนะครับผม แต่สายนี้ก็เป็นสายโบราณนะครับผม ซึ่งก็มีหลายคนบอกว่า มันไม่สามารถที่จะเอามาใช้ในการแข่งขันได้นะ เพราะว่า มันมีการปรับเนาะตั้งแต่ .A
สไตล์การเล่นของ V-God นั้นแทบจะหาดูไม่ได้เลย ไม่ว่าจะยุคสมัยไหน ซึ่งก็คือการเล่นแบบ super aggressive หรือโคตรพ่อโคตรแม่ดุนี่แหละ ถ้านึกภาพไม่ออกก็ให้ลองนึกเอาข้อดีของท็อปสันกับซูเมลมารวมกัน คือเล่นอย่างบ้าบิ่น แต่มีทีมเวิร์คเข้าขากันกับเพื่อน ใช้ reaction ที่สูงกว่าชาวบ้าน รวมทั้ง game sense ที่ดี ประกอบกับเพื่อนร่วมทีมก็เล่นไปในทางเดียวกัน จะว่าไปแล้วมันก็คล้ายๆ โอ จี ตอนช่วง ที ไอ อยู่นะ คือเล่นแบบดุดันได้ใจคนดูนี่แหละ Virtus Pro ในยุคนั้นนี่ สามแชมป์ติดไม่มีใครสู้ได้เลย คิดเอาแล้วกัน การเล่นแบบ map control โดยสมบูรณ์แบบก็มาจาก วี พี ของยุค V-God นี่แหละ เวลาที่คนดูดู วี พี ชุดนั้นเนี่ย เหมือนได้ดูหนังฆาตกรโรคจิตฆ่าต่อเนื่องยังไงอย่างนั้นเลยแหละ แต่ก็ด้วยสไตล์การเล่นแบบนี้เองทำให้ V-God ไม่ได้ไป
คือแบบ ยังไงอะมัน เวลาตายแล้วแบบเวลาเรา snowball แล้วเราตายมันเสี่ยงเกินไปนะครับผม นะ แต่ตอนนี้เราจะคือแต่ตอนนี้เราก็เอามารื้อฟื้นเนาะ เราแบบรวบรวมทฤษฎี MOBA เนาะเพราะฉะนั้นเราจะได้แบบ หลากหลายนะครับผม เราไม่ยึดติดว่าแบบโรมมิ่งต้องเป็นแท้งอะไรเงี้ย นะคือตัวเราจะไม่ต้องสนการยืนเลนหรือว่าการ support อะไรเพื่อนเลยนะครับ เป็นการแบบฆ่าคนอย่างเดียวนะ เดี๋ยวเราออกเป็นเลือดดีกว่านะ แล้วก็ออกเป็นของ sup ยิงนะครับผม damage เป็น True Damage นะ damage สีขาวยิงออกไปก็ค่อนข้างแรงนะครับผม ก็ damage เริ่มต้นอยู่ที่ ห้าร้อย แล้วก็มี ห้าสิบ คูณเลเวล เช่นตอนนี้เราเลเวลสอง ก็ สอง ไปคูณ ห้าสิบ นะครับผมเป็นเท่าไหร่ เป็น หนึ่งร้อย เอา หนึ่งร้อย ไปบวก base ห้าร้อย เป็นเท่าไหร่ เป็น หกร้อย นะครับผมยิงออกมาเป็น หกร้อย เนาะ ถ้าเลเวลสิบห้า ก็คูณ ห้าสิบ เป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบ บวก base ห้าร้อย เป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ที่เลเวลสิบห้า นะครับผมก็แรงเหมือนกัน คือ มันมี Tulen เนี่ยมันจะมี skill หนึ่งนะครับผม ที่บอกว่า นะ ultimate อะ Thunderbird อะนะยิ่งเลือดศัตรูน้อยมันยิ่งยิงแรงใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ เวลาไปเจอจะได้ยิงยิงไปเลยนะฮะ ยิงของ sup ไปแล้วยิง ulti แรงอะไรแค่นี้ แล้วก็ชอบ Tulen ในเรื่องของ mobility เนาะ แล้วก็ damage ที่ค่อนข้างจะเฉียบขาดอยู่นะ ก็เลยเอามา roam ได้เลย roam สาย ganker นะครับผม มีคนมาว่ะ ใช้ในการแข่งขันก็ ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
คือถ้าใช้ในการแข่งขันควรจะเป็นแบบช็อตเปิดนะเฮ้ย
Double kill.
เพนมาว่ะ มีเพนด้วยเหรอ ถ้าการแข่งขันก็เล่นในการแบบเปิดเกมอะไรเงี้ย สมมุติเราไปแข่งเนี่ยแข่งสองเกมเอาเป็นเกมแรกอะเป็นเกมกดศัตรูอะไรเงี้ยหรือเกมแบบเวลาเล่นแบบ สั่ง ถ้าเป็นโค้ชก็สั่งลูกน้อง aggressive เวลาเราแบบแพ้แล้วแบบเฮ้ยเพื่อให้ศัตรูแบบ คือปกติเวลาคนเล่นแล้วหงอยๆเออไม่ใช่พูดผิดถ้าเวลาทีมที่ได้เปรียบเนี่ยเกมสุดท้ายเวลาปิดช็อตส่วนใหญ่เขาจะเก่งๆแล้วก็เล่นแบบ conservative เนาะ ส่วนใหญ่เวลาเจอแบบ aggressive ส่วนใหญ่จะรับมือไม่ค่อยได้นะครับผม เขาจะตี safe แล้วก็จะอาจจะโดนพลิกเกมอะไรเงี้ย ก็ต้องฝึกหลายๆแผนนะครับผมใครที่เผื่ออนาคตจะไปเป็นโค้ชเกม MOBA อะไรเงี้ย ยิง ผมยิงไปแล้วนะ เห็นไหมเห็นเห็นเห็นไหมผมยิงไอ้ ของ sup ไปก่อนนะเมื่อกี้นำหน้าไปนะครับผม แล้วพอเลือดน้อยก็พ่น ulti ไปนะครับผมนี่แหละคือสิ่งที่เรา ต้องการนะครับผมแล้วก็ mobility ของเขา คือมันเป็น mage ดี พี เอส แหละ Tulen แต่ว่า Tulen เป็น มีความ burst นิดๆด้วยนะ เนี่ยครับสาย gank มาแล้วเราจะไม่เข้าแบบฟาร์มอะไรเลยนะ คือเรามีต้นกำเนิดมาจาก Wild God นะครับผม Wild God เนี่ยก็จัดเป็น V God นะครับผม V God ของเกม MOBA เนาะ คือเป็นสายลุยนะทำทุกอย่างที่คนคาดไม่ถึงนะครับ คือ Wild God ไป search ในเอ่อไป search ในได้นะ มันจะมี Wild God V God อะไรพวกเนี้ยนะเป็นเกม MOBA มันจะมีแบบฉายาเนาะ God ทั่วโลกจะมีใครบ้างก็ลองไปศึกษาดูนะประวัติ MOBA มันจะมีคนหนึ่งอ่ะคนแรกเลย God คนแรกอ่ะคือพระเจ้าคนแรกของเกม MOBA คือ Wild God นะครับผม นะไปศึกษาเขาดูนะ Wild God เป็นคนที่เล่นแบบนี้แหละ เล่นตัวที่เหมือน Tulen เหมือนวีล่าอะไรพวกเนี้ยแต่แบบไม่ได้สนใจฟาร์มเลยนะครับผมไล่ฆ่าคนอย่างเดียวนะ เป็นเทพ ganker นะครับผมใครศึกษา MOBA มาจะรู้ว่า ไม่ใช่ว่าผมมาเล่นแบบเกรียนๆนะครับผม แต่แผนนี้ก็ถูก ยุติไปในปี ไหนสักปีนึงแหละ สังเกตไหมว่า ทีมนี้ไม่ใช่ทีมกะโหลกกะลานะ ทีมที่เราเจอเนี่ย ทีมที่เราเจอไม่ใช่ทีมกะโหลกกะลานะ ค่อนข้างจะดีนะแต่เรากลับดีกว่า เนี่ยเขามาทีมนะ เอราเอราอะไรเนี่ย ครับผมแล้วก็ ทีมเราเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบสร้างมาให้ทีมอ่อนๆเข้ามานะเพราะว่าทีมเรามีไดกินนะคอนคูลเลอร์หมดเลยนะน้องมิกอะไรเงี้ย น้องมิกก็อดีตกอเลียสเก่านะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยทีมนู้นก็ไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะแต่บังเอิญว่าแผนเนี้ยเป็นแผนที่แบบลึกลับซับซ้อนแผนต้นกำเนิดเนาะ ผมทดสอบแผน aggressive มาสองวันแล้วนะครับผมถ้าใครสังเกต เอาทั้งวีล่าแบทแมนแล้วก็วันนี้เป็น Tulen นะครับผม นะใช้ทฤษฎีของไวกอสนี่แหละ ผมยิงแสงทันปะ คือมันตัดตัวแท้งไปเลยนะแบบมันจะเล่นแบบสายลุยอะ คือถ้าใครเล่นเกม MOBA มาเนี่ยก็จะมีทีมหนึ่งชื่อ Virtus Pro มั้งหรือทีมอะไรนี่แหละ King Surf ไหมไม่น่าจะ King Surf เอ่อ Virtus Pro หรืออะไรสักอย่างผมจำไม่ได้แล้วใครจำได้ว่ามันนานมากเป็นสิบปีแล้ว ผมก็ไม่ค่อยได้ติดตามเกม MOBA แล้วคือแผน Aggressive แบบเนี้ยเคยทำให้ ทีมเนี้ย เป็นทีมระดับโลกติดต่อกันหลายปีซ้อนมาแล้วนะครับผม ที่ Tulen มาเล่นแบบเนี้ยคือมันถูก ถูกดัดแปลงแผนมานะเฮ้ย เห็นไหม โอ้ใช้ได้เลยนะ Tulen เล่นแผนนี้ได้เลยนะครับผม มันมีความคล้าย Queen of Pain นะครับผม Queen of Pain มันจะ blink ได้นะ ก็มี damage สูงพอสมควร ใช้ได้ครับใช้ได้แผนนี้
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
แลสลง แลสก็ได้ครับผมแต่ผมในส่วนตัวผมเล่นแลสไม่ค่อยเก่ง คือเกมเนี้ยถ้าใครศึกษาแผนเรื่องนี้แผนอันนี้มาดีๆนะ คุณจะเข้าใจนะครับว่าแผนเนี้ย มันจะต้องมีเขาเรียกว่าอะไรนะ
Been defeated.
เอ้ยต้องไปศึกษาแผนเรื่องนี้แผนเขาเรียกแผน aggressive นะแผน aggressive เนี่ย คือคุณต้องมีแบบ react อะ reaction แบบเก่งๆแล้วคุณต้องอ่านการคาดการเก่งอะไรเงี้ยซึ่งแผนเนี้ยส่วนใหญ่เทพๆเขาเล่นนะครับผม นะต้องเทพจริงๆอะ ซึ่งมีช่วงหนึ่งผมก็บ้านะไปฝึกวิชาเทพนี้มาเลย วิชาเทพ aggressive นะครับผมคือแบบมึงกูจะวิ่งทั้ง map ฆ่าคนอะไรเงี้ยกูจะไม่แบบ จะไม่เก็บของไม่ฟาร์มไม่ไม่ฟาร์มเลยอ่ะคือจะไล่ฆ่าคนเป็นหลักเลยนะครับผมมีช่วงหนึ่งก็บ้าเล่นแบบนี้เหมือนกันช่วงหนึ่งเนาะ เป็นแผน aggressive นี่แหละซึ่งสมัยก่อนเนี่ย เขาบอกว่าคนที่เล่นแผนนี้เก่งเนี่ยส่วนใหญ่จะเก่งมากเพราะว่าเขาไม่ค่อยออก item ป้องกันหรืออะไรเงี้ย นะครับผมเพราะนั้นเนี่ยพวกนี้จะมี sense มี skill play สูงเนาะ เออมีคนบอกว่าแผนเนี้ยเป็นแผนที่แบบมีดาบสองคมให้ไวกอสไม่สามารถที่จะเป็น pro player ต่อได้ใน .เอ สอง เนาะเขาบอกว่า .เอ สอง มีการปรับสมดุลเนาะ คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ snowball แล้วตายเนี่ยเงินก็จะได้เยอะใช่ไหมเหมือน shutdown อ่ะ เพราะนั้นการที่เล่นเสี่ยงๆเนี้ยมันทำให้ไวกอสเนี่ยไม่สามารถที่จะเห็น กด ก็ไม่สามารถให้ไวกอสเนี่ยเล่นเสี่ยงๆได้อีกแล้วนะครับแผนนี้จึงเป็นแผนโบราณแล้วก็หายสาบสูญไปนะครับ แต่ตอนนี้ใน ROV ก็มาเล่นกันแล้วเนี่ย ผมว่ามันก็ยังเล่นได้นะ พอได้เอ้ยไหลไหลเน็ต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  เฮ้ยอุ้ย ข้อควรระวังแผน aggressive เอาออกของ support แบบโจมตีอะไรเงี้ย คือพยายามใช้ให้คุ้มนะ
Enemy has been defeated.
ถ้าเกิดมันไม่ให้กดก็ต้องหาคนเนาะ
Shut down.
หาฆ่าคนอะไรเงี้ยแต่แผนนี้ก็สนุกดีนะศัตรูอาจจะงงกับเราก็ได้ เฮ้ยไม่ตายเหรอ รอดได้ไงวะ เก็บคลิปให้ไดกินโป๊ก อันนี้เบื่อแผนเก่าๆแล้ว
Team has destroyed a tower.
ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่รู้จักแผนนี้นะก็เลยรู้สึกว่างงๆแล้วก็ ส่วนใหญ่จะ ว่าจะลองไปไต่แรงอยู่นะ สังเกตไหมที่คุณเห็นเนี่ยผมไม่ใช่เมดนะผมเป็นโลมมิ่ง นะครับผม
Brown.
อุ้ย
Shut down.
ตายเลยแรงจัดเกมโมบ้านะใช้โลมมิ่งที่เป็น damage เนาะ โหเราไม่เก็บ skill เลยนะ
Your tower has been destroyed. Shut down.
มันเลยคันนี้
You have defeated an enemy. Your tower has been destroyed.
อุ้ยเสียดาย
An enemy has been defeated.
อ๋อโจ๊ก ฆ่าได้เหรอ
Absolutely electric.
คือผมจะไม่ออกเป็นของ
An enemy has been defeated.
เมด ดี พี เอส เนาะ พวกอากูนี่อะไรไม่ออกนะครับเพราะว่า จะเน้นแบบปิดช็อตไวอย่างเดียวเลยนะครับผม
Destroyed.
damage แรงปิดช็อตไวนะครับ
Mmm, simply divine.
อุ้ยโจ๊กใครเล่นมั้น่ะ นิวเหรอ
An enemy has been defeated.
นิวลงมานิว ไปนิวแม่งเป็นอะไรกับมาหลอดวะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
เหมือนมี mage สองตัวเลยนะ แผนนี้โคตรโหดเลย
An ally has been defeated.
ศัตรูงงอ่ะมันมี mage สองตัว
Shocking.
เฮ้ยไหลไหลไหล ออกของซับมาเป็นเลือดนะ เพราะต้นเกมผมรู้สึกว่าเลือดน้อย ต้องการที่จะไปบู๊โอ้ย
An ally has been defeated.
ตาย อยากฆ่าดีกว่า <coughs> เราจะยิงของซับไปก่อนเนาะ แล้วค่อยยิงอันติ ขอให้มันหลงเข้ามาเถอะ
Absolutely electric.
มันจะไปไหนวะ มันต้องวิ่งมาเติมแน่เลย โอ้
You have been defeated.
สวยเลย
Bearable shame.
บวกมันตรงๆสู้ยากว่ะตัวเนี้ยมันเป็น
An enemy has been defeated.
assassin ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ assassin mage เป็นทีมแข่งอะไรเงี้ย
Total me.
เวลาได้เปรียบเขาจะรวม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 เก็บมังกรเก็บ
An enemy has been defeated.
นู่นนี่นั่นนะครับผม แต่ถ้าเป็นคนไทยหรือว่ายิ่งเล่น
An ally has been defeated.
ธรรมดาเนี่ยก็คือ ถ้าเพื่อนเราฆ่าเยอะก็จะไม่สนใจแล้วครับผม ก็ต่างคนต่างเล่นครับผม ต่างคนต่างฟาร์ม จริงเราต้องเอาของนะ
Your team has destroyed a tower.
เอาแต่ได้กินโป๊กได้ ไปเอาไปเอา เราแพ้สลิมได้นะบอกให้ แล้วโจ๊กเกอร์ก็ไปดันบน เฉยเลย จริงต้องปล่อยอาเลนไปนะ
Yourself. This power is exquisite.
จะปล่อยไหนอ่ะ ออกมาเล่นบนต่อเว้ย อาเลนไม่ได้ไปกันบนอ่ะ จริงปล่อยโจ๊กมา รวม
Your tower has been destroyed.
Shocking.
ไม่ฝ่านะวิ่งหาคนก่อน
An ally has been defeated.
เออสวย
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. Fallen into the abyss. You have defeated an enemy.
กันมังกรเหรอ
An enemy has been defeated.
โอ้เดี๋ยวกินเจอนี่ป่ะ
Simply
สลิมอะ
An ally has been defeated.
ที่เรามาไม่พร้อมกัน ไม่เป็นไรโรมมิ่งตีป้อมเอง ถ้าใครไม่ตี
Your team has destroyed a tower.
สลิมจะละลาย
Am I not radiant?
ลึกไปปะ
An ally has been defeated.
โอ้ย ใครเล่นลอริออนวะ คนมาใหม่เหรอ โห เข้าไปลึกมากเลยเมื่อกี้ สดจัดประหลัดบอก เราวิ่งผ่านหวาดนะเนี่ย
Ground yourself.
รวมเลยจ้ะ ทำไงจะเก็บตัวนั้นได้วะ ต้องเปิดอันตีไปก่อนนะ อยู่ในป้อม
King.
เฮ้ยสลิงเห็น โอ้โห อย่างไวเลย ส่วนใหญ่ทีมที่ไม่ได้แบบฝึกด้วยกันมา ส่วนใหญ่จะจะเล่นประมาณนี้แหละ เก่งอยู่นะทุกคนเก่งหมด แต่ว่าไม่ค่อยประสบสำเร็จในการเล่นเท่าไหร่ แต่ละคนมีความมั่นใจครับ
Double kill.
อ๋อการสลิงเกอร์น่าจะเป็น buff นะ สะสมนะครับผมน่าจะเป็นช่วยฆ่าหรืออะไรฟาร์มสักอย่างนี่แหละ
Your
พลังเวทพลังโจมตี
destroyed.
ใครรู้อธิบายนะ ผมก็จำไม่ได้แล้วว่ะ คือผมรู้คืออ่านพอพอเข้าใจคือพลังแฝงผมไม่ค่อย อะไรมากกับพลังแฝงแต่หลังๆเริ่มให้ความสำคัญแล้วนะ แต่ตอนมันมาแรกเหมือนผมเลิกทำช่องไปเนาะผมก็ไม่ค่อยได้วุ่นวายอะไรเยอะ มาดิ มาดิ มีแต่ไอ้นิวตามมาคนเดียวเอง เราสองคนก็ได้ปะ จะขายของซับแล้วเนี่ย แต่ก็ไม่อยากขายของซับนะ ของซับมันดีมากเลยนะ ของซับเนี่ย
This flower is exquisite.
แต่มันท้ายเกมแล้วแหละ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนของซับแล้วกัน กลับแล้ว ไม่รวมอีกละ แยกกันงง ต้องรวมสี่ อย่างนี้ศัตรูแม่งกระต่ายเกิด เพนเกิดแน่นอน ถ้าไม่เก็บสโนว์บอล ช่วยดันหน่อยดิ ทีไฟแพ้ทีมหนึ่งนี่ยุ่งเลยนะ
Has been defeated.
สวยแล้ว
Quad kill.
เออ สวย นิวยังเก็บได้อยู่ โอ้ เก็บห้าเลย สบายละ จบเกมได้
Your team has destroyed a tower.
แพ้เพนมากเลยอะ
Victory!
อ๋อ โฟคาลิปเอามารีด damage เนาะ มีเพิ่มวิ่งไวมันปรับ
Feel alive.
โอ้โห ถ้า roam สายนี้คือมันโหดจริงๆนะเว้ย คือถ้า roam เอามาเล่นแบบเนี้ย ส่วนใหญ่แม่ง เอ็ม วี พี หมดเลย ไม่เข้าใจเหมือนกัน